โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะ แจกบวกสอนลง แอดออนภาษาไทยนะฮะ ก็เนี่ยเหมือนจะเป็น การแปลภาษาไทยในเกม Minecraft นะแบบนี้เลย นี่เหมือนหน้าแรกผมเลยนะ นี่ประมาณนี้ วันนี้ผมก็จะมาสอนลงเลยฮะเผื่อใครที่ลงไม่เป็นนะฮะ โอเค มาเริ่มกันดีกว่าครับ โอเคครับ ก็ขั้นตอนแรกนะฮะ ก็ให้เขาเราเนี่ยเข้ามาในเว็บ ที่ผมลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะนี่ฮะพอเราเข้ามาปุ๊บมันก็จะขึ้นให้เราดาวน์โหลดนะฮะก็ให้เราดาวน์โหลดไปนะฮะนี่ ประมาณนี้ฮะเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมครับก็ให้เราเนี่ยเข้าไปหาไฟล์ที่เรา เอ่อ ที่เราดาวน์โหลดมาเลยนะฮะหรือว่าจะเปิดในนี้ก็ได้ฮะ เปิดในเปิดในนี้ก็ได้นะฮะอันนี้ผมใช้ iPhone นะหรือระบบ iOS นะฮะนี่ประมาณนี้เลย มันก็จะขึ้นไปแบบนี้นะฮะก็ให้เราเนี่ย กดเข้า Minecraft เลยนะฮะนี่มันก็จะเด้งเข้าเกม Minecraft เลยนะฮะประมาณนี้ง่ายมากแค่นี้เลยนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยครับ โอเคครับก็พอมันมาหน้าแรกใช่ไหมครับก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปที่ setting นะฮะ แบบนี้เลย setting แล้วก็มาที่ global resource นะฮะเนี่ย global resource เนี่ย กด my pack นะฮะนี่มันก็จะขึ้นมาฮะ นี่ add on นี่ฮะ ก็นี่ มันจะขึ้นชื่อของคนทำนะฮะโอเคนี่ประมาณนี้เลยฮะ ก็กดบวกเข้าไปนะฮะนี่ เนี่ยกดออกมามันก็จะเป็น เนี่ยกดออกมาปุ๊บนี่มันก็จะโหลดนิดนึงฮะ แล้วก็ อ่านี่ฮะมันจะเป็นภาษาไทยเลยนะฮะนี่ประมาณนี้เฟี้ยวๆนะฮะ ก็ไปดูที่ตั้งค่าก่อนนี่ฮะ กดที่ภาษานะฮะแล้วก็เลื่อนไปข้างล่างฮะนี่มันก็จะเพิ่มภาษาไทยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่ประมาณนี้เลย นี่ฮะก็เรามาดูกันกันดีกว่าครับว่ามี อะไรที่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยบ้างครับนี่ก็เริ่มจากนี้ครับเข้าสู่ระบบ มีเล่นมีก็ตั้งค่าแล้วก็มีตลาดนะฮะ แล้วก็มีข้อมูลส่วนตัวนะฮะก็ตลาดก็คือพวกร้านค้าเนี่ยฮะ เนี่ยมันก็จะมีแพ็คของฉันนี่ดู เห็นไหม มันจะแปลงเป็นภาษาไทยหมดเลยนะ โอเค แล้วก็มาที่ข้อมูลส่วนตัวนะฮะก็คือพวก skin นะฮะนี่ แก้ไขตัวละครนี่ประมาณนี้เลย นี่โคตรเฟี้ยวนะฮะผมชอบมากเลยดูดิร่างกายดูดิฮะมีตัวละครนี่ฮะ มีพวกตาดู แขนสไตล์นะฮะโอ้โหแปลหมดทุกอย่างเลยนะดูดิ นี่ ประมาณนี้ดูดิ นี่ เห็นไหมมีท่าทางนี่ ไม่มีเห็นไหมเวลาเราไม่มีมันขึ้นไม่มีแบบนี้นี่โคตรเฟี้ยวฮะ เนี่ยประมาณนี้เลย ก็จะแปลทุกอ่าแปลทุกอย่างเลยนะฮะนี่โคตรเท่นะฮะ โอเคเราลองมาสร้างเอ่อ map ดูนะฮะนี่เห็นไหม อ่าสร้างสร้างสวรรค์นี่ฮะสร้างสวรรค์นี่คืออมตะนะฮะ เนี่ยก็เซิร์ฟเวอร์นี่ประมาณนี้ เพื่อนนี่ฮะ สร้าง map สร้างโลกใหม่นะฮะขึ้นภาษาไทยหมดเลยฮะนี่เอาชีวิตรอดสร้างสรรค์ดูดิ ความยากปกติ อ่าสงบง่ายยากดูดิมี เยอะแยะนะฮะโอเคนี่ เดี๋ยวผมจะเป็น เนี่ย ประมาณนี้เลยนี่ เนี่ย ที เอ็น ที ระเบิดได้นี่ เนี่ยเราสามารถแบบเล่นเกมไหมครับง่ายขึ้นมากนะฮะนี่ถ้าเราแบบอ่านออกนะฮะนี่ นะฮะ ประมาณนี้ฮะนี่ แล้วก็สร้างโลกใบนี้เห็นไหม กำลังโหลดเซิร์ฟเวอร์นำไปใช้ บนเรืออะไรสักอย่างอย่าปล่อยให้ต้นไม้ลอยเนี่ย เห็นไหมมันก็จะขึ้นมา แบบภาษาไทยเลยนะฮะนี่ โคตรเจ๋งนะฮะ ก็ ไอ้ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเมคอ่าพื้นที่น้อยมากนะฮะโอเค เนี่ยทดสอบคุณสมบัติใหม่ๆโอเคครับผมก็มาที่แบบแล้วนะฮะนี่ก็จะประมาณนี้ดูดิมุมซ้ายก็เป็นการขึ้นว่ากดเปิดแชทเพิ่มเติมอะไรสักอย่างนะฮะนี่ประมาณนี้ฮะ นี่เฟี้ยวๆเลยนะโอเคลองมาดูของฮะนี่ ลองดูของครับเนี่ยฮะมันจะขึ้นว่าเป็นหมวกนะเห็นไหม หมวกหนังหมวกโซ่หมวกเหล็กหมวกทองหมวกเพชรแล้วก็หมวก Nether Netherite นะฮะนี่ประมาณนี้เลยเห็นไหม มันจะขึ้นมาหมดนะฮะตุ๊กตาแห่งอมตะ ปีกนะฮะเห็นไหม มาดูที่ไข่บ้างดีกว่าครับ ก็จะขึ้นเป็น ไข่เกิดโครงกระดูกเล่ร่อนอะไรเนี่ยประมาณนี้ เนี่ยอันนี้ก็เป็นไข่เกิดผึ้ง ไข่เกิดวัวอะไรประมาณนี้ฮะ ไข่เกิดซอมบี้ใต้น้ำไข่เกิดซอมบี้นี่ประมาณนี้เลยเห็นไหม เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยก็จะมีแบบ ฟักทองแกะสลักอะไรเงี้ย รังผึ้งเห็นไหมมันจะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะฮะ ก็ใครที่อยากรู้ก็เนี่ยสามารถโหลดเล่นได้ ง่ายๆเลยนะฮะโหลดเสร็จกดเข้า ปุ๊บมันก็จะเด้งเข้าเกม Minecraft เลยนะฮะ โอ้ง่ายมากครับประมาณนี้เลย นี่เห็นไหม เห็นไหมเป็นภาษาไทยหมดเลยนะดูดิ เนี่ยภาษาไทยหมดเลย นี่เห็นไหม โคตรเจ๋งอ่ะนี่ ไข่มังกรไข่เต่านี่ประมาณนี้ ก้อนน้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็งน้ำเงินอะไรเงี้ย น้ำแข็งเออ ประมาณนี้ฮะก็ไอตอนนี้ไม่มีอะไรมากฮะ ก็มาสอนทุกคนลงด้วยนะฮะแล้วก็ มารีวิวนิดนิดหน่อยๆนะฮะนี่ ประมาณนี้เลยฮะก็ใครที่ชอบ ไอตอนแบบนี้ก็อย่าลืมโหลดไปเล่นนะฮะก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเค คลิปนี้ก็อาจจะมาสั้นๆนะฮะก็แค่มา สอนทำให้เป็นภาษาไทยนะฮะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ